วันนี้เราทำโดนัทจิ๋วกัน เปิดช่องก่อน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family
เอาวันเด็กล่ะไม่เอาวันศุกร์
นี่ เราจะแจกในวันเด็ก ดู ประมาณ 240 ชิ้นนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการทำ เรานั่งทำกันอยู่
เราผสมแป้งไว้แล้วเมื่อเช้านี้
โอ เค นี่ผสมแป้งไว้แล้ว อะไรแล้ว นี่ฝีมือลูกสาว ลูกสาวเป็นคนทำ แม่เป็นคนหยอด โอเค วันนี้เราจะมาทำโดนัทจิ๋วเพื่อจะไปแจกวันศุกร์
วันเด็ก
วันศุกร์วันเด็ก กับวันเด็ก ถ่ายคลิป วันเด็ก ทำกัน ฝีมือลูกสาว นี่ เอาใส่ แล้วปิด ก็จับเวลา ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
2 นาที
ฮะ
2 นาที
ใช้เวลา2 นาที เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่ พักใส่ถาด นี่ เดี๋ยวจะให้ดูสำเร็จ นี่ตอนนี้เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราก็จะโรย
ทำประมา ณกี่อันนะ
240
240 อัน ครูด้วยเด็กด้วย แจกเด็กคนละ2 อัน
เราก็จะโรยน้ำตาลโดนัทแล้วก็มีหน้าต่างๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนโรยกัน ตอนนี้เดี๋ยวทำก่อน โอเคทุกคนเสร็จแล้ว สวยไหม นี่ หลายถาด <laughs> สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวเรามี อย่างนี้ โรยหน้า นี่ โรยข้างหน้า กับอันนี้ นี่ โรยหน้า เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมาโรยน้ำตาลโดนัท นี่เชฟเตยจะโรยจะทำดู
ต้องเป็นน้ำตาลโดนัทนะคะ
ต้องเป็นน้ำตาลโดนัท
ถ้าใช้น้ำตาลอื่น
เราไม่ได้ tie-in นะโอเคยี่ห้อนี้
ใช้น้ำตาลอื่นมันจะละลายนะ
เดี๋ยวดูวิธี
แต่ละร่อนเลยค่ะเหมือนเมลอน
นี่ โรยน้ำตาลแล้วเราก็จะทำอะไรต่อ
ใส่ filling ไส้ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
ก่อนจะโรยนี่ต้องให้โดนัทเป็นยังไงให้โดนัทมันเย็นสนิทใช่ไหม
ให้เย็นสนิทก่อนนะ นี่เราจะมาหยอด filling นะคะอันนี้เป็นรสวานิลา
รสวานิลาหยอด
หยอดไปในรูเนี่ย ชิบ
นี่
นี่
อันนี้รสสตรอเบอรี
สตรอเบอรี่่
หยอด
หยอดได้เล
ได้เลย
ย
น่ากินไหม เดี๋ยวเราทำกันจนเสร็จหมดเนี่ยหมดนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันว่าจะสวยงามแค่ไหน โอเค เชฟเตย นอกจากขนมโดนัทแล้วเราจะมีนี่แจกเด็กคนละ อันมีดินสอยังลบเครื่องเขียนนี่ มี3สี นี้แล้วก็อันนี้ แบบนี้อีก นี่ แจกเด็กแจกเด็กวันเด็กอันนี้ก็ จะเอาให้ครู เป็นส่วนกลางมีน้อยมีสี ไม้บรรทัด แปรงสีฟัน โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่วัดดงกลาง โรงเรียนวัดดงกลางวัดบ้านเราเอง บรรยากาศวันเด็ก โรงเรียนวัดดงกลางบ้านเรา